สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เอากางเกงยีนสองตัวนี้นะครับมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็ขุดขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เพิ่งไปขุดมาในสต็อกแล้วก็เพิ่งหาเจอนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผ้า blue jean นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ใช้รหัสผ้า สองสี่ห้าสาม นะครับ ตัวนี้นะครับผลิตด้วย ผ้าจากโรงงาน whiteoak นะครับ whiteoak Made in ยู เอส เอ นะครับของโคมินนะครับเป็นผ้าของบริษัทโคมิน ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ทรงกระบอกตรงนะครับ ผลิต ออกมาเมื่อประมาณสักปีคศ สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาเป็นปีที่ฉลองครบรอบร้อยปีของ บริษัทโคมินนะครับ หรือโรงงาน whiteoak ตัวนี้นะครับ โรงงาน whiteoak เนี่ยนะครับที่ได้ชื่อว่า whiteoak เนี่ยเพราะว่าที่โรงงานเนี่ยทำด้วยพื้นไม้โอ๊กนะครับทำด้วยพื้นไม้โอ๊กเวลาใช้เครื่องจักรทอกางเกงทอไม่ใช่ทอกางเกงขอโทษทีครับทอผ้าที่ใช้ทำกางเกงเนี่ยนะครับมันจะมีเสียงดังนะครับ เสียงเวลาเครื่องจักรกระทบไม้เนี่ยมันจะมีเสียงดังทำให้ เขาเรียก nickname ของ โรงงานนี้ว่าโรงงาน whiteoak นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันผลิตออกมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีขายอยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็หมดไปนะครับ ตอนนี้ผมไปขุดขึ้นมานะครับ ได้มาสองตัวนะครับ ก็คือตัวสองตัวที่เห็นอยู่ในนี้นะครับ เป็น ขนาดเอวสามสิบหก ความยาว สามสิบ ทั้งสองตัวเลยนะครับ เป็นป้าย R นะครับ เป็นป้าย R แบบนี้นะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ ป้าย R เนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าป้าย Levi's ปกตินะครับ ซึ่งประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ จะมีป้าย R แบบนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้อยากถ้าท่านใดอยากทราบราคานะครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีราคาบอกนะครับ ตัวนี้มีแค่สองตัวนะครับ เราไปขุดเจอขึ้นมาแค่แค่สองตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ชม detail ต่างๆของกางเกงก่อนละกันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นผ้า ยีนนะครับ สี blue jean นะครับ ตอนที่ผลิตรุ่นนี้ออกมาเนี่ย มันจะมีอยู่สองรุ่นก็คือรุ่นนี้นะครับ รหัส สองสี่ห้าสอง ห้าสามเนี่ยนะครับที่เป็นสี blue jean นะครับ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น สองสี่ รหัสผ้า สองสี่ห้าสอง นะครับ จะเป็นสีดำหรือ super black นั่นเองนะครับ แต่ super black เนี่ยตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ไม่มีขายนะครับ ก็จะตอนนี้ที่ผมหาเจอก็เจอแต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผ้า blue jean นะครับ ผ้าไว้ทอจากโรงงาน whiteoak นะครับ ผ้านุ่มหนาใส่สบายมากนะครับ ผ้าประมาณ สิบสี่ ออนซ์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตะเข็บนะครับ เย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลทองนะครับ น้ำตาลทองนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำตาลทองทั้งตัวนะครับ ปีกนกนะครับ ปีกนกเป็นป้ายเป็นด้ายสีเขียวมะกอกนะครับทำเป็นรูปปีกนกนะครับนี้นะครับ ป้ายเป็น Red Tab R นะครับ ป้ายเป็น Red Tab R ป้ายตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ รหัสผ้าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ สองสี่ห้าสาม นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นสีบลูยีนเสมอทั้งตัวเหมือนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ฟอกสีมานะครับ ฟอกแต่ผ้าเป็นผ้านิ่มไม่หดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ กระเป๋านะครับก็จะมีห้ากระเป๋านะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ข้างหลังอีก สองใบ สี่ ห้า ก็เป็นห้ากระเป๋านะครับ กระเป๋านี้ก็ไว้ใส่นาฬิกาหรือใส่พวกเศษตังอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ริมแดงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ริมแดงเป็นเป็นริมธรรมดานะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นกระดุมนะครับ ใช้กระดุมนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้มีกระดุมทั้งหมด อ่า ห้าเม็ดนะครับ เอวสามสิบหก จะมีกระดุมทั้งหมด ห้า เม็ดนะครับ ที่ด้านขอบกางเกงนะครับ ก็จะมีป้าย อ่า ว่าเป็น ผ้าจากโรงงาน whiteoak นะครับ โคมินเดนิมนะครับ แล้วก็ป้าย Made in ยู เอส เอ ติดไว้อยู่นะครับ ที่ขอบเอวนะครับ ต่อไปนะครับ ที่ป้ายริบบิ้นนะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ใช้รหัสกระดุมนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ ผลิตสัปดาห์ที่เก้า คศหนึ่งเจ็ด นะครับ ขนาดจะเป็น สามสิบหก ความยาว สามสิบ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็น เลขกระดุมนะครับ ด้านนอกนะครับก็มีป้ายกระดาษนะครับ เขียนบรรยายถึงคุณลักษณะของผ้าตัวนี้นะครับ เอาไว้นะครับ ว่าเป็นกางเกงยีนที่มีคุณภาพสูงนะครับ ผลิตจาก อเมริกานะครับ โดย เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับสำหรับผ้าตัวนี้นะครับ เป็นที่ยอมรับนะครับของ โคมิน ยู เอส เอ เป็นผลิตที่นอร์ทแคโรไลนานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ผ้าคุณภาพสูงประมาณแบบนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รีบเก็บนะครับ เพราะมันมีแค่สองตัวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ที่ด้านในกางเกงนะครับ ก็จะมีป้าย Silver Lining ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับกางเกงยีน Levi ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ของแท้ก็จะมีทุกตัวนะครับสำหรับป้าย Silver Lining ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผ้านะครับ ตัวนี้เป็นริมโพ้งนะครับ เป็นริมโพ้งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ริมแดงนะครับ สำหรับผ้า whiteoak เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผมเอามาตั้งแต่ตอนเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ตะเข็บด้านในนะครับ ตรงกลางตรงช่วงหัวเข่าเนี่ยเขาเย็บมานะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ร้อยตัวเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับ ไม่ครับไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเนี่ยมันจะแหว่งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเย็บผิดแล้วก็เป็นตัวเดียวที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นทุกตัวจริงๆนะครับ ท่านบางท่านซื้อไปถามว่าเออทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ แล้วก็มันเป็นทุกตัวด้วยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ปลายขานะครับ ปลายขาตัวนี้เย็บลูกโซ่มาอย่างสวยงามนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลีวายจะไม่ค่อยเย็บลูกโซ่แล้วครับสำหรับ กางเกงที่ผลิตออกมาเป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ริมแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นริมโค้งแต่ว่าเป็น Made in ยู เอส เอ ตัวนี้ก็เลยเย็บเป็นปลายขาลูกโซ่นะครับ แข็งแรงทนทานสวยงามนะครับ ริมก็เดินมาได้ สวยงามพอสมควรนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ริมตรงนี้มันจะใช้ด้ายขาวด้ายเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ด้ายเหลืองขอโทษที ด้ายสีทองแบบนี้นะครับ เย็บนะครับ แต่สมัยนี้นะครับ ยุคสมัยนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับ ท่านใดที่ยังยึดติดว่าต้องริมมันริมโค้งมันต้องเป็นด้ายขาวด้ายทองอะไรแบบนี้ ท่านต้องปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับ เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไปได้นะครับ ตรงนี้ สองตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจรีบซื้อนะครับ เพราะว่า มีแค่สองตัวนะครับ ถ้ามันหมดแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็เอามีเหลือแต่คลิปเอาไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ อย่างที่จะบอกนะครับว่า บางรุ่นนะครับที่เราไม่ได้บอกราคาไว้ในคลิป เพราะว่าราคาสินค้ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คลิปมันอยู่เป็นปีสองปีนะครับ บางทีสินค้ามันหมดไปนะครับ หรือว่าราคามันเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็เลยไม่อยากที่จะบอกราคาไว้ตรงคลิปในคลิปนะครับ ให้ท่านสอบถามราคาที่ทางเราโดยตรงทางเพจจำหน่ายยีนลีวายหรือทาง ไลน์ ไอ ดี จำหน่าย Keng Studio นะครับ ราคามันจะอัปเดตกว่าอยู่ในคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นบางคลิปเราจะไม่มีราคาบอกเอาไว้นะครับ แต่ว่าอย่างสองตัวนี้นะครับ มีแค่สองตัวแล้วก็ราคานี้ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าคิดว่าลงคลิปไปไม่นานก็จะหมดนะครับ แค่สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่กางเกงยีนตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ประมาณว่า เอว สามสิบหก นี่ยังพอใส่ให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ